สวัสดี ฉันคือเด็กสลิธเล่นมั่ว วันนี้ฉันกลับมาที่ Hogwarts แล้วก็จะมาทำภารกิจที่ค้างไว้ต่อ มาดูกันสิว่าเรามีภารกิจอะไรที่ค้างเอาไว้บ้าง ไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวหอคอยกริฟฟินดอร์นะคะ กำลังจะไปที่ห้องนอนสลิธีรินนี่ก็คือห้องนอนของฉัน ซึ่งไม่มีสัตว์วิเศษอะไรเลย นี่ โอ้ยถือค้างคาว น่ารักนะ เอาจริง แต่ก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะว่ายังมีหนังสือไม่พอจ้ะ สัตว์วิเศษแต่ละตัว ดูดี แมวสีชมพูสวยมาก สวยเกิน หรือจะเลี้ยงกบ อยากเลี้ยงหลายชนิดมาก แต่ว่าเพชรก็ยังไม่พอ หนังสือก็ยังไม่พอ น้องหมา น้องหมากระดิกหางรอแล้ว เงินมีแค่ 5,000 เพชรมีแค่ 100 โอ้โห ซื้ออะไรไม่ได้เลย หมาจิ๋ว น่ารักมากเมื่อกี้ นกฮูก มีสัตว์เยอะมาก กวางน้อยก็มี แต่ซื้อไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็จะพาดูนั่นนี่ไปพลางๆก่อน เพราะว่าที่เห็นเมื่อกี้ คือไม่มีพลังจะมาเล่นเกม <laughs> พลังหมดค่ะ พอพลังอีฉันไม่มีก็ต้อง พาทุกคนเที่ยว Hogwarts ก่อน ตามหาพลัง ไปเที่ยว ห้องเรียนปรุงยากัน พาทุกคนไปส่องห้องเรียนดีกว่า ห้องเรียนของศาสตราจารย์สเนป เพื่อนๆก็กำลังเรียนกันอยู่ เราก็จะไปสอดส่อง เฮ้ย นาย นายทำอะไรอยู่ พาไปดู ส่วนผสมปรุงยาของศาสตราจารย์สเนป ที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย และบรรยากาศรอบๆ นี่ เพื่อนๆตั้งใจเรียนกันจังเลย ส่วนเราส่องเพื่อน เก็บพลังได้จากตรงไหนบ้างไหมนะ เควสของโรเวน ก็ยังไม่เสร็จ คลับ1ผ่านไปแล้ว คลับ2รอเวลาอีก5นาที ไปไหนกันต่อดี วันนี้เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะทุกคน มากลับมาที่เดิม ตามหาพลังกันดีกว่า ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นอะไรสักอย่าง ตามเก็บพลัง เก็บไปหมดแล้วอะ ไม่เหลืออะไรเลย ทำภารกิจ อันนี้ก็ค้างอยู่ อีกเยอะเลย อีก1ดาวถึงจะสำเร็จ แต่พลังไม่พอค่ะ เฮ้ย ไอ้คอลเล็กได้เงิน อ่ะ ดูห้องโถงต่อเลย พาเพื่อนๆไปส่องห้องโถง ห้องโถงใหญ่ในวันนี้ก็ประดับไปด้วยลูกโป่งโคมลอย ไม่รู้ว่าเทศกาลอะไรเหมือนกัน <laughs> มีโคมทั้ง4บ้านเลย แล้วก็ แฮกริดกำลังยืนคุยอยู่กับคุณนิก เพื่อนๆก็กินข้าวกัน แล้วก็เมาท์มอย เอนจอย ส่วนเราก็เดินส่องเพื่อนๆวนไป สวัสดีแฮกริดคุณคุยอะไรกันอยู่คะ คุยด้วยได้ไหม เราจะมุ่งตรงไปข้างหน้า ตรงนั้น ตรงที่มี โอ้โห ห้องโถงใหญ่สวยมาก แต่ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ภารกิจใหม่มาแล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค อ่ะ <laughs> กลับไปหาของอีกแล้ว ไม่มีพลัง แต่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเนี่ย โอ้ ไปต่อสู้กันดีกว่าค่ะทุกคน ไม่มีอะไรทำเราก็มาต่อสู้ มาดวล ดูซิว่าวันนี้จะได้ดวลกับเด็กบ้านไหน โอ้โห เควิน หนุ่มจาก เรเวนคลอ เราจะต้องชนะให้ได้ โอ้โห โดนไปหนึ่งดอกแล้วฉัน กริฟฟินดอร์ ย่า ว้าว พลังดุดันมาก พลังหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ หนุ่ม โอ้ พลังฉันก็ลดเหมือนกัน โอ้ my god ฉันต้องเสกคาถาที่ดุดัน ไม่มีอะไรแล้วอะ อ่ะ เอสเพียมัส ปลดอาวุธ อย่า ว้าว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวฉันก็จะชนะแล้ว Yes I win กริฟฟินดอร์เลย กริฟ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆ ใจเย็น กริฟฟินดอร์ เย้ ฉันชนะหนุ่มบ้านเรเวนคลอ เควิน เรามาหาพลังกันต่อดีกว่า อ๋อ ไปเยี่ยมน้องๆก่อน เพราะว่าน้องมาไม่อยู่ เก็บพลังก็ไม่ได้เมื่อกี้ อาหารน้องก็ยังเต็มอยู่เลย ให้อาหารไม่ได้อีกแล้ว จดหมายก็อ่านแล้ว วันนี้นอกจากเก็บพลัง แล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จ มันจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยเหรอ นอกจากต่อสู้เมื่อกี้ น่ะ กลับไปหาของ เมื่อไหร่ภารกิจนี้จะสำเร็จ ฉันอยากทำภารกิจต่อไปแล้ว เริ่มเหนื่อยกับการหาของแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง โอ้ คอลเลกซ์ ได้มาอีก 20 พลัง จะสำเร็จหรือเปล่า จะเคลียร์ด่านได้หรือยัง Go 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 โอ้ มันคือขับอะไรเนี่ย Global Challenge โอ้โห บูส 750 ไม่บูสหรอก มีเงินน้อยๆอยู่ ป่ะ ทำภารกิจของเราให้สำเร็จเถิด ว้าว ในที่สุดได้อาหารน้องเพิ่มด้วย ได้อาหารน้องสัตว์เลี้ยงเพิ่ม เย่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 